ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็เร่งปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักกฎจราจรโดยจัดสร้างสนามจราจรเยาวชนตามสถาบันการศึกษาต่างๆเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยค่ะ ที่โรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคารอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เปิดโครงการสนามจราจรเยาวชนเสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นเพื่อที่จะปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักกฎจราจรโดยจัดสร้างสนามจราจรเยาวชนตามสถาบันการศึกษาต่างๆเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยให้กับเยาวชนในการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องถูกกฎจราจรมีการถ่ายทอดความรู้ด้านกฎระเบียบตลอดจนเครื่องหมายการจราจรการขับขี่อย่างถูกวิธีเพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาและเรียนรู้ป้ายเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆทั้งนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมโครงการสนามจราจรเยาวชนเสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยให้กับนักเรียนชั้นประถมซึ่งมีการอบรมไปแล้ว 12 รุ่นโดยมีนักเรียนผ่านการอบรมกว่า 2,000 คนทั้งนี้หวังว่ากิจกรรมสนามจราจรจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนื่องจากแต่ละปีเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจำนวนมากมีทั้งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งนี้ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้กับเด็กนักเรียนอีกด้วย